เปียก
วันนี้เราจะมาสาธิตการใช้
มองบนไว้ค่ะ
เอจเลส นะคะ ขั้นแรกนะคะ ใช้ทิชชู่เปียกนะคะ หรือว่าจะใช้น้ำก็ได้นะคะ
หรือไม่ก็ล้างหน้าให้สะอาด
หรือไม่ก็ล้างหน้าให้สะอาด โอเคค่ะ
ให้มันมีความชุ่มชื้นนิดนึง เนี่ยของพี่ก็ได้อีกหนึ่งคู่ตา
บีบเอจเลสลงปลายนิ้วนางนะคะ นิดเดียวค่ะ
หลายคนถามว่าทำไมถึงต้องใช้ปลายนิ้วนาง เพราะนิ้วนางเป็นนิ้วที่เบาที่สุด
วอร์มครีมนิดนึงนะคะ
นิ้วชี้อาจจะด้านเพราะว่าจับปากกาเยอะ เกี่ยวไหม ไม่เกี่ยว อ่า
นี่ต้องเคาะก่อนวะ
ต้อง ต้อง ต้องวอร์มครีมให้ครีมมันเซ็ตตัว
อ๋อวาง
อ่า โอเค มองบนค่ะ หัน หันทางนี้นิดนึงค่ะ โอเค มองบนนะคะ
ค่อยๆแตะนะคะ
อย่า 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 อย่าลูบเหมือนทา เหมือนทา eye cream แต่ว่าเราต้องแตะให้ครีมมัน มันซึมลงกับผิวนะคะ โอเค ของพี่คนนี้ใช้แค่นี้พอ เดี๋ยวเบ้นจะใช้ตรงนี้ด้วย ตรงริ้วรอยตรงหน้าผาก อ่ะ เดี๋ยวขออนุญาตนะคะ อุ๊ย ตาย
ครับ
โทษค่ะ เดี๋ยวเบ้นจะทาให้ครึ่งหน้าผาก ตรงนี้จะร่องลึกนิดนึงนะคะ
ครับ
หนึ่งซองในกี่หน้าเนี่ย เดี๋ยวนะคะ บีบอีกนิด เนี่ยยังเหลืออีกนะ ยังทาได้อีกอ่ะ
แค่ซองเดียวนี่ใช้ได้เยอะ
ใช้ได้เยอะค่ะ
ใช่
ตรงข้างล่างเนี่ยตึงแล้วนะ เพราะว่าพี่เขาไม่ได้ถุงเยอะ แต่ว่าเดี๋ยวดูตรงหน้าผากนะคะ อ่ะมองบนไว้ มอง มองตรงค่ะ มองตรง อ่ะ มองตรงนะ ข้าง ข้างนี้ทา ข้างนี้ไม่ได้ทาเห็นยัง
นี่ลอง ลองสังเกตนะคะ ตาสองข้างจะต่างกัน
ไม่เท่ากันแล้ว
ค่ะ ใช่
แล้วก็ข้างบนเนี้ยค่ะ ตรงข้างที่เบนทาเลนเนี่ย ริ้วรอยจะดูตื้นขึ้น
ชัดเจนเลยนะคะ
เนี่ย อันเนี้ยยืดเลย กับฝั่งเนี้ยนะคะ
เร็วมากเลยพี่เบน
อืม
ตาสองข้างนี่ต่างกันโดยสิ้นเชิงแล้วนะคะ
อ่า ต่างแล้วเรียบร้อย
วันนาทีครึ่ง
อ่ะ โอเค ทีนี้เดี๋ยวรอให้เซ็ตตัวนะคะ เดี๋ยวตรงเนี้ยจะหายไปเลย ไอ้ขีดข้างบนเนี้ย
สังเกตที่หน้าผากนะคะ นะคะ แต่ตานี่
ชัดเจน
ชัดเจนแล้วนะคะ ตาชัดเจนมากนะคะ สองข้าง
ยังเก็บมาอีกนิดนึง อันเนี้ยร่องลึกก็ต้องซ้ำหลายครั้งเห็นไหม ตรงไหนที่เป็นร่องลึกแล้วเราอยากจะแก้ปัญหาเฉพาะจุดเนี้ยค่ะ
แค่นี้คือต่างกันโดยสิ้นเชิง
อันนี้ริ้วรอยนะคะ
ใช่ใช่ค่ะ
ฝั่งนี้กับฝั่งนี้
ดูที่หน้าผากพี่นะคะสองฝั่ง
อ่ะมองตรงมานิดนึงนะคะ มองตรงค่ะ อย่าเพิ่งเลิกหน้าผากนะคะ อันเนี้ยจะ เดี๋ยวตรงหน้าผากเนี่ย ถ้าเกิดว่าได้อีกนิดนึงนะ จะแบบจะหายไปเลย
หน้าผากเป็นร่องลึกมากนะคะ ก็อาจจะใช้เพิ่มเติมนิดนึงนะคะ แต่ที่เห็นชัดเจนคือที่ตาอ่า
ถุงใต้ตา
สังเกตได้จากถุงใต้ตาเลย ชัดเจนมาก ริ้วรอยหายไปหมดเลย ค่ะ นี่แค่ไม่กี่นาทีเอง สีเอจเลสของเรา ยอดมากค่ะ
อันนี้คือฝั่งที่ที่ที่ไม่ได้ใช้นะคะ
ไม่ได้ใช้เลยใช่
แล้วก็อันนี้จริงๆตรงนี้ร่องลึกมาก แต่ว่าร่องริ้วเล็กๆเนี่ย ตรงเนี้ยค่ะหายหมดเลย เหลือแต่บริเวณที่ที่ลึกๆหน่อย คือจริงถ้าทาเสร็จไม่ต้องพัดนะ คือปล่อยทิ้งไว้ได้เลย
ทำหน้านิ่งๆไว้ก่อนนะครับหน้านิ่งๆไว้ก่อนนะ
เรียบร้อย ซองละร้อย หายเหี่ยว
ร้อยเดียวความเหี่ยวหายไปค่ะ
ใช่
<chuckles>
เออ เนี่ยดูข้างบนเนี่ย
หายเลย
อ่า
เห็นริ้วรอยข้างบนไหม
ดูชัดๆอีกทีนึงนะคะ
โอ้ตึงนะ
หายเลย หายเลย โดนซ้ำไปสักระยะหนึ่งประมาณสามนาที
นี
มัน่ถึงจะเซ็ตตัวทั้งหมด
ชัดเจนค่ะ ทั้งหน้าผากแล้วก็ใต้ดวงตานะคะ
กี่นาทีแล้วคะ
ในวิดีโอ สี่นาทีค่ะ
สี่นาทีอ่ะ สี่นาทีจะชัดมาก
ค่ะ
โอเค เสร็จ รู้สึกไงบ้างคะ
เออตึงครับ
ตึงๆ อืม